กิดมึงรู้สึกยังไงวะที่เนี้ยมึงดูดิ หินสูงมากเลย
ไม่รู้
ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้ว
เริ่มออกฤทธิ์แล้ว เหมือนเราเข้ามาในเขตมาแล้วอะ
ได้ไหมพี่ได้ไหม เฮ้ยมึงชั่วกิดมีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่งกิดมีเสียงวิ่ง กิดมีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่ง เสียงร้องลั่นป่าเลยพี่ กิดดีไหมเสียงมีคนตะโกนลั่นป่าเลยกิด
เล็ก
ชาวบ้านหรือเปล่าหรือเป็นสมิงวะ
มีเสียงแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วผมเจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว นี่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  นี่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 
ไหนวะ เฮ้ยกูเห็นแล้วเล็กเนี่ย
นี่ นี่ ตัวผมเจอแล้ว
เมื่อกี้กูไม่ได้เจอแบบนี้นะเมื่อกี้กูเจออีกสีอื่น
นี่ นี่ มันแอบตรงนี้ทุกคนนะ ฮะ ฮะ ยิง
โดนไปดิ
ทุกคนอย่าวางกล้องทุกคนอย่าวางกล้อง สู้ไม่ได้ทุกคนสู้ไม่ได้ทุกคน
กูเจ็บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมแล้วก็น้องกิตช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ผมกับน้องชาย พากันมาที่ถ้ำที่เราเคยเจอพวกคนตัดเขาเรียกว่าไอคนถือเคียว เป็นพวกร่างทรงหรือไม่เป็นพวก คนเล่นของมาทำพิธีต่างๆที่นี่ซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ละ แต่ ล่าสุด ชาวบ้านหาหน่อไม้ทุกคนนะ ขึ้นไป พักฝนหลบฝนในถ้ำ แล้วไปเจอกับ ชายปริศนาคนหนึ่งซึ่ง เขาไม่รู้ว่าใคร นอนขดตัวในถ้ำแล้วก็เสียงร้องคำรามดังมากทุกคนดังลั่นถ้ำเลย เขาตกใจมากแล้วเขาแบบ เห็นแล้วว่ามันดู น่ากลัวมากๆดูแบบว่า เป็นคนที่แบบว่ามีท่าทีที่ดุร้าย เขาเลยมาบอกให้พวกเราฟัง ผมกับน้องชายเลยอาสาขึ้นมาทุกคนนะ
รีบขึ้นมาเลย
ผม อยากรู้ว่าชายคนนั้นคือใคร และเป็นคนที่พวกเราตามหาหรือเปล่าเป็นชายชุดดำหรือเป็นคนตัดคอที่ผมกับยายกำลังตามหาซึ่งตอนนี้มันกลายเป็น บริวารสมิงหรือว่าเป็นทาส สมิงไปแล้วทุกคนนะ ไปคิด
ไป
เตรียมเอาไว้ให้ดี
พร้อมแล้ว
ผมกับน้องชายขึ้นไปดูว่าใช่มันหรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ จะช่วยกันจับมันให้ได้แล้วก็มีเชือกเราเตรียมเชือกมานะ แต่ถ้าจับไม่ได้พวกผมจะขึ้นไปดูว่ามันเป็นมันจริงๆไหมถ้าไม่ใช่มันก็ต้องอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จะไปตามเพื่อนมาช่วยกันจับมันให้ได้ทุกคนนะไปขอกำลังใจพี่ๆคนละหนึ่งแชร์แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่แฝด V2 ให้เรา ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อเป็นการ support ให้เราอีกหนึ่งช่องทางนะทุกคนนะไปกิจไป
ไป
ทุกคน ตอนนี้ ผม และน้องชายก็เดิน ขึ้นไปบนถ้ำ ซึ่งผมขออนุญาตถ่าย เรื่อยๆเลยเพราะว่า ผมไม่รู้ว่า มัน จะไป เดี๋ยวก่อนนะ ดักหรือว่าไปหลบไปที่ไหน มีเสียงอะไรไม่รู้ทุกคนนะดังลั่นป่าเลยพี่ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ คิดดีไหมเหมือนแมวเหมือนแมวไหม
อยู่ใกล้
คิดเดี๋ยวมาทุกคนมีเสียงคล้ายๆแบบเสียงอะไรหายใจหรืออะไรคำรามไม่แหละ ดังมาก ตามมา คิด ได้ยินไหม เสียงมันเสื่อเลยวะ เสียงมันเสื่อเลยพี่ คิดเตรียมมาติ๊กไว้นะเตรียมมีดเลย คิดดูด้านหลังพี่นะ ชาวบ้านคนนั้นเขาบอกผมว่าเขากลัวมากเพราะว่าเสียงที่ผมได้ยินเนี่ย คล้ายๆแบบที่เขาเจอเลยทุกคนนะ คล้ายกันเลย กินมา กินได้ยินไหม
เสียงมัน
เสียงคำรามอีกแล้วอ่ะ
มาพ่อที่พ่อ
เฮ้ย
เสียงอะไร
กิดทางนี้ นี่ กิดพี่นี่ทางนี้กิด ได้ไหม ทุกคนเสียงมาจากทางนี้ทุกคน มาจากนี้ทุกคนดังมากพี่ช่องนี้เลย กิด ตามมาดิอย่าช้าดิ
ไหน
ช่องนี้ไงอะ ดังมาเนี่ย เออดังมาจากช่องเนี้ย ข้างหน้าพี่เนี่ย
รกมากเลย มันอยู่
เดินทีนะระวังลื่น
ไม่รู้ป่าวะ
ดีไหมดีไหม เสียงมันดังนะดีไหม
ไม่รู้ป่าวะ
เนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นี่ช่องหินเล็กๆเฉย
เฮ้ย เฮีย
ทุกคน เสียงมันลั่นป่าเลยนะเสียงมัน ร้องเหมือนขู่ไล่ ให้เราออกไปพี่ ไม่รู้เสียงไปอยู่ไหนทุกคนกี่ตามพี่มา
ไหน
นะ
อีกแล้วอ่ะ
ถือกล้องพี่นะ
เสียงมันชัดมาก
อยู่ข้างในนะคิด ต้องไปดูต้องไปดู เราไม่ไหนก็มาแล้วไปให้สุด
อ่ะ
ถือกล้องให้พี่ เดี๋ยวนะ ค่อยเดินค่อยเดินจับไม้มา เก็บไว้ใช้ก่อนดิ ต้องไง กินได้ไหม
ได้ยินชัดแจ๋วเลย
พี่ เสียงเหมือนเสือพี่ได้ไหม ผมพยายามรีบเดินไปก่อน อย่าหยุดนิ่งกินอย่าหยุดนิ่ง ถ้าหยุดนิ่งอ่ะเป็น ล่อให้มันเข้าหาเราง่ายๆเลย
มันน่ากลัวที่หาย ระแวงมาแล้ว
เนี่ยพี่เห็นช่องนี้ไหม เนี่ย เสียงมาจากช่องนี้พี่ๆนะ นี่นะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ดังมาก
ได้ยินไหม เสียงดังมากพี่ได้ยินไหม พี่ได้ยินไหม
มัน อะไรวะ
เสียงมันลั่นป้าเลยอะ คิด ไป เฮ้ย คิดมึงรู้สึกยังไงวะทีเนี้ยมึงดูดิ เห็นสูงมากเลย
คุยยังวะ
ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้ว
เริ่มออกฤทธิ์แล้ว เหมือนเราเข้ามาในเขตมาแล้วอะ
ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม ได้ยินไหมผมเข้ามาในเขตมาแล้ว
อยู่ไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ยได้ยินแต่เสียงเนี่ย
มาดิ ทุกคน ผมกับน้องชาย ไม่ได้ขึ้นไปทางเดิมอะ ได้ยินไหม เนี่ยเสียงหัวเราะมันได้ยินไหมพี่ ดูแล้วเนี่ย คิดถือกล้องให้พี่หน่อย พี่ขึ้นอยู่ข้างบน ถือ พี่ มีเสียงหัวเราะออกมาจากในถ้ำนะ ผมไม่รู้ว่ามันเสียงใคร ผมเข้าไปดูเขาไม่ให้กับตา
นะทำตรงนี้เหรอ
มันแค่ไหนกันเชียววะฮะ
เหี้ยเสียงหมาแม่งเรื่อยๆเลย
เออไหม
เฮ้ย เฮ้ย เสียงเข้ามาใกล้เรื่อยๆเลย
ใช่ไหม
เออ เห็นเปล่า เห็นอะไรเปล่า
ที่มีทางไปไหนไม่รู้วะ พี่ มันมีทางไปไหนไม่รู้วะ มากล้องไหมพี่ ดูข้างล่างดีนะ
เออดูอยู่
เฮ้ย
นี่เสียงอะไรวะ
พี่ดู มันเป็นทางไปไหนไม่รู้ว่ะพี่ เฮ้ย เฮ้ย กินระวังกินระวัง เฮ้ย พี่เสียงเขย่าไม้ไผ่ลั่นป่าเลยพี่
นี่มาคุยว่า เมื่อมันรู้เราลุกล้ำเขตมันเปล่า
ไม่รู้อ่ะ มาดิมา ออกมาไอ้สมิง สมิงชั่วกิดมีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่งกิดมีเสียงวิ่ง กิดมีเสียงวิ่งมีเสียงวิ่ง เสียงของลั่นป่าเลยพี่ กิดดีไหมเสียงมีคนตะโกนลั่นป่าเลยกิด
เฮีย อยู่ที่ถึงบ้านเล็ก
อ่ะเธอมึงดูดิมึงดูข้างบนที่มีไหม
ข้างบนก็ไม่มีนะ ฮะ ข้างบนที่โล่งเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดีไหม
เสียงมันอยู่ตรงไหนวะ
มันฟาดไม้ดังมากเลยพี่ รู้ไงวะ ข้างบนมีอะไรปะ
มันไม่มีอะไรเลยโล่งโจ้งไปหมดเลยข้างบนเนี่ย
ไปดูข้างบนกิ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย
เฮ้ย ขึ้นมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
มองมาเนี่ยมองมาฮะ ฮะ
อยู่ไหนวะ ได้ยินแต่เสียงอะไร ข้างล่างเมื่อกี้ดูแล้วก็ไม่มีนะ
ลงกดดิ
เนี่ย เสียงไกลขึ้นมาเรื่อยๆเลย
กิด
ฮะ
เสียงหัวเราะดังมากขึ้นไปขึ้นไป
อ่ะ
ขึ้นไปตรงไปเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
ถึงแล้วนะ
ตรงไป มึงได้รู้แน่วันนี้มึงอยู่ไหนฮะ ฮะ ทุกคน ตอนนี้ ที่เก่าที่ผมเคยไปอ่ะ ผมยังไม่ทันไปถึงคนนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละ ฮะ ไหนวะ อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
สั่นได้ไงวะ
เฮ้ย ไปทางล่างกิดระวังนะระวังนะระวังนะ มันใกล้เราเรื่อยๆแล้ว มันเริ่มใกล้เราเรื่อยๆแล้ว
นี่ก็ไม่มี แต่ก็ไพ่สั่นแรงมากเลยเมื่อกี้เนี่ย
พี่มีเสียงคำรามมาอีกแล้ว ฮะ
เออ
ฮะ
นี่ได้ยินเสียงข้างล่างนะ เออ เนี่ย เล็ก
เฮ้ย
ก็ไพ่อยู่ดีล้มเฉยเลยเนี่ยก็ไพ่แห้งเนี่ย
ไหน เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นี่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
อยู่ข้างล่างนี่เหรอ
สั่นเลยเนาะ
อยู่ข้างล่างเนี่ยเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธ ทุกคนกอไผ่ตรงนี้สั่นแรงมากไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เอาสั่นอีกแล้วสั่นอีกแล้ว
นี่ นี่นี่
เนี่ยวะ อุ้ย เล็ก
ฮะ
ดูดิ
ฮะ
เนี่ย สั่นได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อยู่ข้างล่างนี่แน่กิดกูว่าอยู่ข้างล่างนี่แน่ เฮ้ย มองมาดิมองมา มึงทำกอไผ่สั่นทำไมมองมา ออกมา
เฮ้ยเล็ก
ฮะ เจอเหรอ
ไม่รู้เจออะไรแวบๆเรื่องๆอ่ะ
อะไรวะ อะไรวะ
อะไรแวบๆไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เจอไหม
หายไปแล้ว
หายแล้วเหรอ
ยังเห็นอยู่เลย แวบ
ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ย
ไว้อยู่แถวนี้แหละ
อยู่ล่างนี่เมื่อกี้อยู่ล่างหรือเปล่า
เมื่อกี้เรามาเราไม่เห็นว่าข้างล่างอะ
เสียงหัวเราะมันดังมากแล้วมันก็ ทำเสียงคำรามเรื่อยๆเลย
มีเสียงอีกแล้ว
คิด อยากรู้ใช่ไหม เธอ อยากรู้เลย
ไม่ใช่สิไม่เห็นอะไรโผล่มาแวบๆตรงเนี้ย
แต่มองไม่เห็นหรอกมันแอบอยู่ นี่หาวิธีมองให้
ระวังนะระวังนะ
เอาโทรศัพท์มา เอากล้องมา
ตกนะสูงนะ สูงไม่ใช่สิ เดี๋ยวมองเลยนะเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่บนกิ่งไม้นะ อยู่บนกิ่งไม้จะหามองมันนะทุกคนนะ ผมจะหามองมันนะว่ามันอยู่ไหน
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะมึงเอามาดิสมิงเฮียชั่ว มึงทำอย่างนี้ทำไมวะ
เฮ้ย
ฮะ
กิดกูเจอละ
อยู่ไหนอะ
อยู่หลังหิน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 
ตรงหินเนี่ยเหรอ
อยู่หลังหินทุกคน เจอไหมเจอเขียวไหมเขียวไหม เจอเขียวไหม
เฮ้ย เล็ก
ชาวบ้านหรือเปล่าหรือเป็นสมิงวะ
มีเสียงแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอแล้วผมเจอแล้วเนี่ยเจอแล้ว นี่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 
ไหนวะ เฮ้ยกูเห็นแล้วเล็กเนี่ย
เนี่ย ทุกคนผมเจอแล้ว
เมื่อกี้กูไม่ได้เจอแบบนี้นะเมื่อกี้กูเจออีกสีอื่น
นี่ นี่ มันแอบตรงนี้ทุกคนนะ ฮะ ฮะ ฮะ
ยิงแม่ง
กิดยิงกิดยิงเลยนะตียิงเลยนะตียิงเลย ยิงเลย ยิง เออ มา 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 ฮะ
โดนโดนโดนตัว
ฮะไอ้สมิงชั่วฮะ ฮะ
หยิบหินเลย
ฮะ มึงคิดลองดีกูเหรอฮะไอ้เร็วไอ้ระยำ เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกิดกิดกิด
เล็ก
แรงมันเยอะโคตรเยอะเลยว่ะ
อืม โดนไปดิ อืม ไอ้เหี้ยมันไม่เจ็บเลยเหรอวะ อืม
ไม่ต้องกลัวทุกคนนะผมกับน้องชายอยู่ที่สูงมากตอนนี้เราได้เปรียบแล้ว ผมอยู่บนยอดไม้ทุกคนนะอุ้ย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 กิดยิงดิ มาไม้ไผ่แทงกูเนี่ยยิงดิ
อืม
เออ น้องชายอยู่ข้างบนทุกคนนะ
อืม
ผมอยู่ข้างบนกันมันอยู่ด้านล่างมันอยู่ด้านล่างเหวอุ้ย โดนมา
โอ้
โดนไหม
โดนกู
โยนเลยโยนเลยโยนกลับไปโยนกลับไป โยนให้มัน อุ้ย
อุ้ย อืม อืม
ทุกคนไม่ใช่สมิงแก่นะเป็นทาสนะเป็นบริวารมันนะทุกคนนะไปแล้ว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 
โยนเมื่อกี้แม่ง โดนมือกูเต็มๆเลยเฮ้ยมันมาเดี๋ยวเพิ่งมา
กิดกิดยิงมันยิงมัน ยิงมันให้ล่วงเลย
อืม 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 อืม
ยิง ยิง
อืม
ยิงยิง
ลงไป
แสบร้อนไหมล่ะฮะลงอาคมหน่อยที่ลงอาคมฮะแสบร้อนไหมล่ะ
อืม
หน่อยที่ลงอาคมแสบร้อนไหมล่ะควาย
อืม
อุ้ยอุ้ย เกียดยิงยิง
อืม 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 อืม
ฮะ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 
โดนไปดิ
ทุกคนอย่าวางกล้องทุกคนอย่าวางกล้อง สู้ไม่ได้ทุกคนสู้ไม่ได้ถ้ามึงถือกล้องอ่ะ
กูแทงแล้วกูแทงมันแล้ว
ฮะ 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 มึงก็กลัวฮะมึงก็กลัวมึงฮะ ฮะมึงจับกูน้อยไปไอ้มายำ ฮะ ฮะ ฮะ
ตัว
ฮะเกียร์ทีบเลยทีบเลยทีบเลยทีบทีบมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหนียวอย่างวะ
ทีบมัน
อืม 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 อ้าขากูมันกัดขากู
อ่ะ
มันกุยขากู
อ่ะ
อ้า อ้า อ้า
ยิงนี่ยิงมัน
อ้า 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 อ้า
ยิงมันมา
ไม่ใช่แค่กูได้อ้า
ฮะ
อ้า
อ่ะ
อ้า
ฮะ มึงคนกู ฮะ
อ้าเฮ้ยขากู
ยิงอยู่ยิงอยู่
อ้า อ้า
อ่ะ
อ้า อ้า อ้า
อ่ะ
อ้า อ้า
อ่ะ
อ้า
ฮะ
อ้า กูเจ็บ
กูยิงอยู่
อ้า อ้า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วป่ะ
มันควรขากู
อ่ะ อ่ะ
อ้า เฮ้ยขากู
พี่น้องกองอยู่พี่น้องกองอยู่
มันจะหักขากูอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ย น้องรองเท้ากูไป
เออมึงไม่ต้องเสียดายมึงห่วงขามึงก่อนตอนเนี้ย
ไม่ใช่มันดึงรองเท้ากู
เออให้มันเอาไป มึงไม่เอาข้างไปก็พูดแล้ว
เออมันไม่ใช่เหรอวะ
ข้ามองก่อนไม่ต้องกลัวเราดีสูงไม่ต้องกลัว มันขึ้นหาเรายาก
โอ้ นี่เสียงเดินอีกแล้ว
พี่ ผมไม่รู้ไปไหนนะ
โอ้
ผมใช้หนังกระติกยิงหน้ามันแล้วเอามีดจ้วงไปที่คอมันทุกคนนะ ไปไหนวะกิด
ข้าวกูแดงแล้วเนี่ย
ฮะ
โอ้
มันต้องกลัวทุกคนนะกิดไม่ต้องกลัว มันทำอะไรได้แค่นี้แหละเพราะเราอยู่ที่สูงมันอยู่ที่ต่ำ เมื่อกี้อยู่ตรงร่องนี้ทุกคนนะร่องหน้าผานะทุกคนนะผมกับน้องชายอยู่ข้างบน
มันจับเขาทำในรูแน่ๆเลย
ไม่รู้ว่ะช่องนั้นหรือเปล่ากิดนะช่องโบนะกิดเห็นปะ ทุกคนเห็นช่องนั้นไหม
ทีมันกัดขากูไม่โดนเมื่อกี้นี้กูทีบมัน มันกำลังจะกัดข้าวกูเลย เอาไงดีล่ะ ไงต่อ
ใจเย็นดิกูหามองอยู่
เนี่ยแรงมันโคตรเยอะเลย เสียงอะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
เฮ้ย อย่าไปคิด
เฮ้ย
เฮ้ย
มาอยู่ข้างบนได้ไงวะ
มันถือไปข้างมันอ้อมป่าไปไง กินระวังกินระวังกินระวังจริงไหมจริงไหม ฮะ พี่เจ็บไหมพี่เจ็บไหม
พวกมึงไม่ใช่สิ่งที่กูต้องการ
เหรอฮะ ฮะ ฮะ
มึงอย่าคิดนะ
กินอะไรวะ ระวัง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  มันดูร้ายมันก้าวร้าวอยู่เนี่ย
เฮ้ย เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยข้างล่างเหมือนมีอีกตัวหนึ่งป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
มากี่ตัววะเนี่ย ฮะ
กูจะวิ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่เหรอ เฮ้ยฉันอยู่ข้างล่างตัวนี้ทุกคน ผมเหมือนน้องชายโดนล้อมนะ
มีแค่นี้ มึงต้องเจออีกเยอะ
กินไปกลัวไหม อย่าไปกลัว
อยู่วิวอยู่
ทุกคนไปแล้วไปแล้วกินมันไปแล้วกินมันไปแล้ว กินตามไป ตามไป
ตามไปแล้วเหรอ
เออเวลามัน
ไปดิไป
มามีดมา
ไป
ฮะ มึงรู้กลัวพวกมึงเหรอวะ ฮะพวกสัตว์เดรัจฉาน มา มาไหนมึงออกมา
ไปไปเล็กไป
ไหน ไหนมึงออกมา กิดตามพี่มา
แก
กูจะปิดชีพพวกมึงให้หมด
น้ำ
ไอ้พวกเวรตะไล ตามมา
เห็นลุกล่วงมาได้ไงวะ
มึงเตะล่วงเปล่า ทุกคนมีเสียงข้างล่างอะ มันรู้เสียงอะไรพี่
เล็กรอกูด้วยรอกูด้วย ลงซ้ายกูด้วยซ้ายกูด้วย
กิดพี่เสียงมันกิด ไหนมึงออกมา ฮะ มา กิด
มึงต้องตาย
กิดมาเร็ว
มึงต้องตาย ช่วยด้วย
มันกัดแขนกู
กูโดน
โคตรแม่นเลยน้ำลายมันน่ะ
กูโดน
พี่ โอ้ กิด
กูบอกแล้วรอกูด้วยรอกูด้วยมึงพาท้ายมาแล้วเนี่ย ยิงไม่ทันเลย
มันเริ่มสั่งไง
กูบอก
มันเล่นที่เผลอพี่ ได้ยินไหม
ได้ยินแต่เสียงอะแต่ตัวไม่เห็นแล้ว
ออกมา ออกมา พี่จ้วงไป
เอามาดิ
พี่จ้วงไปสองทีมันร้องอันนี้เลยห่วยหวนเลย
โอ้ กูโดนกัดแขนนะ กูก็ มันอยู่ไหนวะ รองเท้าก็ไม่มีเนี่ยกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่าเล็กเราไปวันนี้เราโดนมันแน่
กูไม่กลัว จริงมึงมา
อุ้ย
กิโลกิโลอยู่กันแล้วกิน
ไหลมา
มา ไอ้สัส ออกมา มึงเล่นกูทีเผลอ
เสียงอะไรวะเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
กิดหรอมั้งนะ แขนมากเลย กัดแขนกู เฮ้ย เฮ้ยปล่อยเว้ย
ไม่ต้องกัดคอน้องมึง
เฮ้ยกูไม่กลัว กิด กิด ปล่อยเว้ย โอ้มึงตามกูมาไง
กูฆ่าพวกมึงทุกคน
ไม่กลัวผมไม่กลัว มา ไอ้กระจอก
จะทางไม่ดีแล้ว
มันเรื่องที่เผยว่ะ
เดินห่างกันปุ๊บมันเข้าข้างล่างเลย
มันฉลาดไง ลุก ลุก
โดนกัด
ลุก ดูกลับไปหลังแผลลุก มากูจะถึง ตามมา
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ไม่ได้กันเชียววะ ดงไผ่นี่มันชอบเลยนะ
มันไวเลยอะ
ไปกิดไปตั้งหลักก่อนไปทุกคน
ว่างั้น
น้องชายผมแย่แล้วทุกคน
เราไปมันเราไม่ไหว
ตัวมันกัดแขน ไป